ภาพรวมตลาดหลังการประชุม FOMC เป็นอย่างไร กองทุนไหนยังน่าสนใจลงทุนอยู่บ้างในสัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางด้านคณะกรรมการเฟดนะครับได้มีการประชุม FOMC นะครับ โดยผลที่ออกมานะครับก็คือการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐไว้ที่ระดับ 5-5.25% ตรงนี้นะครับเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนับตั้งแต่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาตลอดตั้งแต่ต้นปี 2022 นะครับทางนี้ด้านผลสำรวจของความคิดเห็นของคณะกรรมการนะครับเขามองว่าในปีนี้นะครับยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีกครับโดย target ของคณะกรรมการนะครับก็มองว่าจะอยู่ที่ 5.5 ถึง 5.75% นะครับจากตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐนะครับแล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงทำให้ในช่วงสั้นนะครับทางทีมมองว่าหุ้นสหรัฐนะครับอาจเกิดการ rotation นะครับหรือเปลี่ยนกลุ่มจากหุ้นที่มี valuation ที่แพงนะครับมายังหุ้นที่มี valuation ที่ถูกมากขึ้นครับขณะที่ตลาดหุ้นที่ทางทีมยังคงให้ความสนใจนะครับจะเป็นตลาดหุ้นไทยนะครับเนื่องจากว่าภาพรวมเศรษฐกิจของไทยนะครับยังเป็นทิศทางการฟื้นตัวนะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ทางกนง.นะครับมีมติการประชุมเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 2% ทำให้ตรงนี้เรามองว่าโอกาสที่จะเข้าสะสมหุ้นไทยในช่วงสั้นในช่วงที่ตลาดยังคง underperform หรือ laggard ประเทศอื่นๆอยู่เนี่ยเป็นจังหวะหรือโอกาสที่จะเข้าสะสมกองทุนหุ้นไทยนะครับโดยเฉพาะกองทุน Tisco Thai Wellbeing Equity Fund ครับหรือ Tisco Wellbeing นะครับแล้วก็อีกกองทุนหนึ่งนะครับก็จะเป็นกองทุน K Banking Sector Index Fund นะครับเป็นกองทุนที่เกี่ยวกับลงทุนในหุ้นกลุ่มดัชนีธนาคารไทยครับกองทุนที่เราแนะนำประจำสัปดาห์นี้นะครับกองทุนแรกนะครับก็คือกองทุน Krungsri Global Collective Smart Income Fund ครับหรือกองทุน KFCS Income ครับเป็นกองทุนที่ feed ไปยังกองทุนตราสารหนี้โลก PIMCO GIS Income Fund ครับกองทุนจะมีนโยบายการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกโดยจะมีการ balance พอร์ตการลงทุนซึ่งจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับคือกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ปกป้องเงินต้นนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ generate yield นะครับหรือสร้างผลตอบแทนครับกองทุนหลักมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนอายุตราสารในพอร์ตได้ค่อนข้างที่จะ flexible ครับโดยมี range อยู่ในช่วง 0-8 ปีนะครับโดยปัจจุบันถ้าเราไปดูอายุตราสารหนี้เฉลี่ยของพอร์ตการลงทุนนะครับหรือตัว effective duration จะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีต้นๆนะครับขณะที่อัตราผลตอบแทนปัจจุบันนะครับหรือ current yield นะครับณสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4.7% ครับ สำหรับสัดส่วนการลงทุนนะครับ กองทุนหลัก PIMCO GIS Income ไม่สามารถที่จะลงทุนตราสารหนี้ประเภท High Yield ได้ไม่เกิน 50%นะครับ ขณะที่ตราสารหนี้ประเภท Emerging Market นะครับได้ไม่เกิน 20%ครับ ซึ่งสัดส่วนหลักในการลงทุนปัจจุบันของกองทุนหลักนะครับ เขาจะลงทุนในตราสารหนี้ประเภท Securitize ครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Agency MBS ซึ่งมีสัดส่วนหลักกว่า 31% ของพอร์ตการลงทุนณปัจจุบันนะครับ โดยตราสารหนี้ Agency MBS นะครับ ก็จะเป็นตราสารหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยที่ออกโดยสถาบันการเงินนะครับ โดยมีภาครัฐเป็นผู้ค้ำประกันให้อยู่นะครับ โดยตรงนี้ก็จะมี credit rating ระดับ Triple A นะครับในสหรัฐหรือว่ามี credit rating ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย เทียบเท่ากับทางด้านพันธบัตรสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับสัดส่วนการลงทุนของ PIMCO GIS Income Fund นะครับเขาก็จะมีอีกหนึ่งกลยุทธ์ก็คือการเปิด position short นะครับ โดยการ short ตรงนี้อย่างเช่นว่าปัจจุบันเนี่ยเขา short ตราสารหนี้ในทางด้านญี่ปุ่นอยู่ แปลว่าเขาเก็งว่าตราสารหนี้หรืออัตราผลตอบแทนของทางด้านตราสารหนี้ทางด้านญี่ปุ่นนะครับ จะมีการปรับตัวขึ้น ถ้าหากอัตราผลตอบแทนตราสารหนี้ในประเทศญี่ปุ่นมีการปรับตัวขึ้น position ตรงนี้ครับหรือสัดส่วนที่เขาลงทุนอยู่ตรงนี้ เขาก็จะสามารถสร้างกำไรได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กองทุนนี้นะครับเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ถ้าเราไปติดตามการปรับเปลี่ยนพอร์ตย้อนหลังในอดีตของเขาก็ค่อนข้างที่จะเห็นการปรับเปลี่ยนตัวอายุตราสารเฉลี่ยของพอร์ตหรือ position ของพอร์ตกองทุนนะครับ แนะนำให้ติดตามตัว position การลงทุนของทางกองทุนหลักด้วยครับ กองทุนที่2นะครับกองทุน K Banking Sector Index Fund นะครับหรือกองทุน K Banking ครับมีนโยบายการลงทุนตามดัชนีธุรกิจธนาคารหรือ Set Banking Sector Index นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยตัวดัชนีดังกล่าวนะครับก็จะมีหุ้นกลุ่มการเงินนะครับอยู่ทั้งหมด 11 ตัวด้วยกันนะครับแต่สำหรับสัดส่วนการลงทุนของกองทุน K Banking ในปัจจุบันนะครับเขาจะมี position 5 ตัวหลักซึ่งประกอบด้วย SCBX นะครับ BBL KBank KTB แล้วก็ B นะครับซึ่ง 5 ตัวนี้นะครับรวมกันแล้วจะมีสัดส่วนเกือบ 80% ของพอร์ตการลงทุนนะครับ ขณะที่อีก 20% ที่เหลือนะครับเขาจะมีการกระจายลงทุนในหุ้นตัวอื่น ๆ ที่อยู่ใน Set Banking Sector Index นะครับ ซึ่งทางทีมมองว่านะครับในสภาวะตลาดหุ้นไทยในปัจจุบันนะครับ เรื่องของการที่เศรษฐกิจมีธีมของการฟื้นตัวนะครับ รวมถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไทยนะครับ ที่ปัจจุบันขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 2% เหมาะแก่การเข้าลงทุนในกองทุนประเภทหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับ เนื่องจากว่าหุ้นกลุ่มธนาคารจะได้รับผลประโยชน์จาก NIM นะครับหรือ Net Interest Margin นะครับที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น รวมถึง การกู้ยืมนะครับหรือว่าการลงทุนนะครับก็จะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นตามเลยมองว่าเป็นโอกาสเข้าสะสมกองทุนประเภทดังกล่าวครับ สำหรับกองทุน Tisco Thai Wellbeing สามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์นี้นะครับ